แสดงว่ามันแรงอยู่ที่ท่อพี่น้อง อู้ คันหล่อคันสวย โน่น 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 มาแล้ว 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 โน่น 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 หล่อๆ สวยๆ มาทีไรคุ้มทุกทีทีมงานนี้เนี่ย โอ้ ช่างมาจากที่เดียวกันนะ เนี่ย กีก้าครับพี่น้อง เนี่ย ป๊าด มีแต่คันหล่อๆ คันสวย ดูนะ อันนี้ก็แรงเนี่ย เมื่อกี้สามท่อไปสบายเลย ท่อเดียวไปลำบาก อันนี้ก็สี่ อันนั้นนะ อันนั้นห้า อันนั้นน่าจะแรงกว่า คันสีเขียวน่าจะแรงกว่า คันนี้มีสี่ท่อ อู้ งานเหมาอาจารย์บอยตักเป็นตักเลยครับเนี่ย อันนี้แฝดนะ แต่คนละสี ดู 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 อ๋อ มีแต่คันสวยๆ คันงามเนี่ย งานแบกครับ <laughs> งานนี้กระบะใครใหญ่กว่านั้นเสียเปรียบเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาใส่เต็มเลยอะ ไม่เกี่ยวอะ อยู่ที่กระบะใครใหญ่ใครเล็กอะ ดูอะ คันนั้นกระบะใหญ่สูงเลย เขาไปเสริมมาอีกอะ โน่ แต่รถตัวนี้โคตรเท่อะ ดูนะ เหมือนกันเป๊ะเลย นี่ ดู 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 ห้าท่อเนี่ยน่าจะขึ้นสบายๆ เลยแหละ ว่าทำไมมันออกท่อเดียวเนี่ย เอ้า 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 มันออกอยู่ท่อเดียวเนี่ย ทำไมมันออกห้าท่อเนี่ย โอ้ย คุณครูเรา ไป เออ ออกห้าแล้ว แรงแล้วบัดนี้ ออกห้าแล้ว ไป หลังคาปิดเบิด ดู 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 คันนี้นั่งยิ้มเลย ไป เต็ม คันนี้สี่ท่อ สี่ ไป โอ้ สุดๆ โอ้ สุดๆ สุดๆ ไป เหลือๆ รถเป็นร้อย จังหวัดจันทบุรีครับ นี่ มาทีไรคุ้มทุกทีทีมงานนี้เนี่ย ไปแล้วดู โอ้ แรง แรง แรง